ก็จุดธูปบอกเพราะว่ามีอะไรเหมือนบังอยู่ก็จุดธูปบอกก็ประมาณสัก20 นาทีเขาก็โผล่กลางน้ำจ้ะ
ก็เจอเนี่ยพวกท่านเนี่ยเจอกันด้วยกันเนี่ยแล้วก็ห้ากันนะดงอ้อยนะเขาหมด เดินคนละซ้ำร้องกันดูฉันไม่ได้ใส่รองเท้าแซบตีนมันเลยเนี่ยเดิน เดินจะพออันนี้
มาตามห้างกับต้อง ของผม แมวผมอะหมอมาที่บ้านไปทำเลย รับไปเลย จากตรงนั้นไปก็90 กว่าโล แล้วไปถึงดอยติ มันก็จะมุดออกไป700
เลยจากแม่สอดประมาณ100 กว่าโล
มีปู่ให้ออกจากบ้านค่ะ ประมาณตอนไหนหนูก็ไม่ทราบเหมือนกัน แต่ทีนี้ก็ออกตามห้ากัน
อืม
แล้วก็โทรห้าอาจารย์วัดเข้าแดนนะจ๊ะอยู่
อืม
เส้นน้องตักยาจ้ะเลยวัดหินกองไป
อืม
เขาก็บอกว่าอยู่ประมาณเนื้อบ้านประมาณสักโลปลายอยู่ที่บ่อน้ำชายดงอ้อยอะไรอย่างเงี้ยจ้ะ
อืม
หนูก็ออกตามห้ากันประมาณสัก ชั่วโมงหนึ่ง ทีนี้ก็เจอรองเท้าเข้าแล้วอยู่ที่ปากปองค้างหนึ่งอยู่ในดงอ้อยค้างหนึ่ง
อืม
ทีนี้ก็มีคนลงไปวนน้ำดูว่าล่นอยู่ในน้ำเปล่าแต่เขาสักพักเขาก็ยังไม่ขึ้นประมาณ10 นาทีค่ะ เขาโทรไปห้าผาอีกเขาก็บอกว่ายังห้าไม่เจอให้ห้าให้ รอบอะไรเงี้ยจ้ะแล้วทีนี้ก็จุดธูปบอกเพราะว่ามีอะไรเหมือนบังอยู่ก็จุดธูปบอกก็ประมาณสัก20 นาที
อืม
เขาก็โผล่กลางน้ำจ้ะแล้วก็ลูกเขาก็ลงไปเอามา
อืม
ค่ะก็มีแค่เนี้ยค่ะ
ผมขอย้อนหลังนะครับคือเขาลุงนี่เขาหายออกจากบ้านไปตอนไหนครับ
ไม่รู้เหมือนกันว่าตอนไหนเขาอยู่บ้านลูกชายเขาค่ะ
อืม
จ้ะไม่รู้ว่าออกตอนไหน
ก็ห ลังจากที่ว่าที่หายไปจากบ้านนี่ก็ชาวบ้านก็เกณฑ์กันออกตามหานะ
ใช่จ้ะห้าซ่องฟังเลยฟังทิศใต้กับทิศเหนือค่ะ
อืม
แต่โทรห้าวัดเขาแดงเขาบอกว่าอยู่ทิศเหนือ ห่างออกจากบ้านประมาณสัก1
อืม
กิโลอยู่ในดงอ้อยชายบ่อมีแม่มีหนามมีบ่อหนามอยู่
อืม อืม
จ้ะเลยทีนี้ก็เลยมาเจอพบอยู่ในบ่อค่ะ
อืมหลวงพ่อนี่คืออยู่ที่วัดเขาแดนใช่เปล่าครับ
แต่ตอนนี้ไม่รู้ว่าเขาอยู่ที่วัดเขาแดงหรือเปล่านะคะเพราะว่า
อืม ให้ปกติเขา
หนูก็โทรติดต่อกับเขาอยู่ประจำถ้าเกิดของให้วัวให้อะไรให้ก็จะเจอตลอดอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
ก็เราก็นับถือเขาอยู่อะไรเงี้ยค่ะ
อืมก็คือว่าที่ว่าที่เจอร่างของคุณลุงนี่ก็เพราะ
ใช่ค่ะหลวงพ่อหนูก็นับถืออยู่แล้วนะแต่หนูก็ว่าน่าจะเป็นเขาช่วยด้วยอะไรด้วยก็หลายๆอย่าง
ได้บารมีของ อืม อื ม อืม
อะไรเงี้ยค่ะ
อืม ครับ
จ้ะก็นับถือเขาอยู่
ครับผม
Matichon Online สื่อออนไลน์คุณภาพนำเสนอครบทุกประเด็นสำคัญ ให้คุณไม่พลาดทุกสถานการณ์ อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับ Matichon Online ได้ทุกช่องทางนะครับ